เซเมนโย่ เก่งขนาดไหนครับ
เป็นตัวรุก ที่มีความแข็งแกร่งสูงมากครับ เทคนิคดีนะ ทักษะดีนะ ไปกับบอลดีนะ มี speed ต้น speed ยาว ความเร็วดี การหาพื้นที่ในการจบสกอร์ทำได้ดี แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือเซเมนโยมี physical มีสมรรถนะร่างกายที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ
อองตวนเซเมนโยเป็นตัวรุกที่แข็งแรงตามสไตล์นักเตะเชื้อสายแอฟริกัน แข็งแรงวิ่งเร็ว ถึกทน แต่ถ้าจะคาดหวังความแน่นอนหรือว่าความเฉียบคมมาตรฐานการเล่นเนี่ยผมว่าเซเมนโยยังต้องพัฒนาอีกพอสมควร เขายังไม่ใช่นักเตะระดับเกรด A นะเขาอยู่ในขั้นพัฒนาขึ้นไปสู่เกรด A ซึ่งกว่าจะถึงตรงนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลา แต่การได้ไปอยู่ทีมใหญ่ องค์ประกอบดีๆ อยู่กับโค้ชที่มีประสบการณ์เนี่ยโอกาสที่เขาจะพัฒนาขึ้นมาเก่ง มันก็เป็นไปได้ ก็ฝากแฟนๆ เหมือนเดิมนะ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาดูได้ ตามอัธยาศัย